I don't wanna go. I told you that many times before. You say it's an easy game for me to play.
ก่อนที่จะไปรับชมรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะคะ เมย์ก็มีแคมเปญพิเศษดีๆมาฝากค่ะ
BENZ NK Star Fest สองพันยี่สิบห้า โอกาสเดียวที่คุณจะได้ครอบครองดวงดาวได้ง่ายๆ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษที่คุณไม่อาจปฏิเสธได้นะคะ ดาวน์ ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกรุ่นทุกคันฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง หนึ่ง ปี ห้ามพลาดโอกาสดีๆ แบบนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ สนใจเข้าไปชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม มีรถเบนซ์สวยๆ ให้เลือกกว่า สองร้อย คัน ห้ามพลาดกันเลยนะคะ
ดีเซลล้วน facelift เข้าใหม่จัดไปเบาๆนะคะ ในราคาแค่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ได้ขับ ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี AMG Facelift คันนี้ไปได้เลยนะคะ คันนี้ค่ะวิ่งน้อยนะคะเพียงแค่ สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ และตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ใช้เงินดาวน์เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งอีก หนึ่ง ปีนะคะ มูลค่า เจ็ดหมื่น กว่าบาทเลยทีเดียวนะคะ ใครที่กำลังมองหารถสวยๆ โปรโมชั่นดีๆอยู่นะคะ มาที่นี่เลยค่ะ โดดเด่นเลยนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้ากระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะคะ Star Pattern Grille ค่ะ ตัวตาสัญลักษณ์ Mercedes เป็นตรงนี้นะคะ ก็เป็นดาวกระจกเต็มแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ ชุดแต่งรอบคันนะคะ มาพร้อมกับ Body Part AMG รอบคันล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตจาก AMG Line Multi Spoke นะคะ ขนาดมาถึง ยี่สิบ นิ้วเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะเห็นสัดส่วนด้านข้างของ ซี แอล เอส นะคะ ต้องบอกว่าเป็นรองแค่ S Class เท่านั้นเองนะคะ ด้านบนค่ะมาพร้อมกับหลังคา Sunroof นะคะ ที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ด้านข้างทั้ง สี่ บานประตูเนี่ยเขาก็ยังมาพร้อมกับระบบ Keyless-Go Package ทั้ง สี่ บานประตูด้วยค่ะ และก็ยังมาพร้อมกับกระจก frameless หรือกระจกไร้ขอบทั้ง สี่ บานประตูแบบนี้ด้วยนะคะ ได้ทั้งทรงคูเป้เท่ๆ แถมยังสะดวกสบายในการใช้งานอีกด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ห้ามพลาดกันเลยนะคะ ดีไซน์ไฟท้ายนะคะ ก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ดวงใหญ่เลย สอดรับกับ diffuser แบบปลายท่อคู่นะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะ มี ducktail มาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดนะคะ ขนาด สองพัน ซีซี ค่ะ ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าเลย และอัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยนะคะ ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองนะคะ รถไซส์ใหญ่ขนาดนี้แต่ว่าการประหยัดน้ำมันนะคะ ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว ใครที่กำลังมองหารถเครื่องยนต์ดีเซลอยู่นะคะ ห้ามพลาดกันเลยค่ะ มาพร้อมกับระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ และระบบ Hand Free Access ค่ะ ใช้เท้าสอดเข้าไปนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดให้เราแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัว ซี แอล เอส นะคะ ก็ถือว่าเก็บของได้เยอะเลยนะคะ สามารถเก็บกระเป๋าใบใหญ่ๆนะคะ ได้ หนึ่งถึงสอง ใบเลยทีเดียวนะคะ ถ้าจะเก็บของแนวยาวแนวลึกก็สามารถพับเบาะหลังได้นะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถราคาดีๆอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดกับคันนี้เลยนะคะ ได้ทั้งเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัด แถมวิ่งก็น้อยนะคะ แค่ สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใช้เงินดาวน์เพียงแค่ หนึ่งแสน สามหมื่นสี่พัน บาท ก็ขับรถคันนี้กลับบ้านไปได้เลยนะคะ รีบสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ มุมขวามือของผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะสำหรับภายในนะคะ ตัวนี้ก็มาเป็นเบาะ two-tone นะคะ สีดำตัดกับสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมาพร้อมกับฟังก์ชันที่ครบครันกันเลยทีเดียวนะคะ อย่างหน้าจอค่ะตัวนี้นะคะ ก็เป็นระบบ MBUX นะคะ สามารถ touch screen ได้แบบนี้เลยนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ Navigation วิทยุนะคะ สื่อบันเทิงต่างๆ ก็คือครบจบในตรงนี้เลยได้เลยนะคะ แล้วก็ยังเชื่อมต่อแอป Mercedes Me ได้อีกด้วยนะคะ รองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto นะคะ ไฟ Ambient Light ภายในห้องโดยสารนะคะ ก็สามารถปรับได้ถึง หกสิบสี่ เฉดสีเลยนะคะ มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แอร์เป็นแบบ Two Zone แยกอิสระซ้ายขวานะคะ ด้านหน้านะคะ มีที่เก็บแก้วน้ำ สอง ช่องค่ะ รวมถึง Wireless Charger คันนี้ก็มีมาให้นะคะ อีก Select คันนี้ให้มา Eco Comfort Sport แล้วก็ Individual Parking Pilot คันนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยค่ะ เป็นแบบ สาม ก้านท้ายตัดเป็นดีไซน์ใหม่นะคะ ด้านข้างนะคะ ก็มาพร้อมกับเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะคะ เบาะ Memory Package มีมาให้ทั้ง สอง ฝั่ง ตัว Sunroof นะคะ ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ ก็เปิดง่ายๆนะคะ เพียงแค่กดปุ่มตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเปิดปิดได้แบบอัตโนมัติเลยนะคะ คันนี้นะคะต้องบอกว่าสภาพคือใหม่กริบเลยนะคะ สภาพนางฟ้าเลยทีเดียวกับเลขไมล์แค่ สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังคือใหม่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะสำหรับ ซี แอล เอส รุ่นนี้นะคะ สามารถนั่งได้ สาม ที่นั่งเลย หรือว่าถ้าเราจะนั่ง สอง ที่นั่งนะคะ ก็สบายๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำที่เก็บของแอร์ด้านหลังก็มีมาให้ด้วยนะคะ ม่านหลังค่ะก็เป็นระบบไฟฟ้าอีกด้วย ในราคาแค่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ได้ขับ Mercedes-Benz ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี รุ่น Facelift คันนี้ไปได้เลยนะคะ แถมคันนี้ปีใหม่ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ และเลขไมล์วิ่งน้อยสุดๆ เพียงแค่ สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังมองหารถสวยๆ ราคาดีๆ อยู่ ไม่ควรพลาดกันเลยนะคะ และขอย้ำกันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ กับโปรโมชั่นสุดพิเศษของเดือนนี้เลยนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คันนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้ขับคันนี้กลับบ้านไปได้เลย แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งอีก หนึ่ง ปีมูลค่า เจ็ดหมื่น กว่าบาทเลยทีเดียวนะคะ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยค่ะ ดาวเริ่มต้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งอีก หนึ่ง ปีเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถสวยๆ โปรโมชั่นดีๆอยู่นะคะ มาที่นี่เลยค่ะ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะคะ สำหรับวันนี้เมเม่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ